สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาเสื้อกลุ่มเสื้อแก๊งทุกชนิดนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะคืองานแบดเออไม่ใช่งานเสื้อแบดขอโทษงานเสื้อแบดคืองานรอบที่แล้วนะคะสำหรับรอบนี้เป็นงานเสื้อแข่งเสื้อปิงปองนั่นเองค่ะ เป็น ลูกค้าเก่านะคะจากธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาสั่งเป็นงานเสื้อ Table Tennis นะคะ ก็คือเสื้อ เสื้อปิงปอง ใช่ <laughs> เสื้อปิงปอง รอบที่แล้วเป็นเสื้อแบดวันนี้เป็นเสื้อปิงปองนะคะ ส่วนโอกาสหน้าถ้ามีเสื้อฟุตบอลอีกก็ทักมาได้นะคะ สำหรับงานเสื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับงานเสื้อมีสองโทนค่ะ คือสีแดง สีแดงนะคะ สีแดงเห็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็โทนสีดำค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์พิเศษที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้ามานะคะ สำหรับงานเสื้อค่ะ มาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยด้านหน้าต่างกันยังไงด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของสีแดงนะคะกับสีดำนะคะ จะต่างกันเล็กน้อยนั่นเองค่ะ จะเป็นงานคอกลมเหมือนกัน แล้วก็สีแดงเป็นคอกลม คอนะคะ ส่วนคอก็จะเป็นสีขาว ส่วนสีดำเป็นดำล้วนเลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ โลโก้สวยมากนะคะ โลโก้น่ารักมากก็คือเป็น ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ แล้วก็เขียนกีฬาชนิดนั้น แล้วก็มีรูปไม้ปิงปองอยู่ด้วย เด่นๆ น่ารักมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของลูกค้าที่จบแบบมาอยู่แล้ว แล้วก็ให้ทางร้านนะคะ ช่วยผลิตนั่นเองค่ะ ถ้าลูกค้ามีแบบอยู่แล้วนะคะ มีโลโก้ มีไฟล์ มีงานที่สวยคมชัดอยู่แล้วอะค่ะ สั่งมาได้เลย งานก็จะเร็วมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะจบแบบกันได้เร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนงานเสื้อสีดำนะคะ งานจริงจะดำแบบนี้เลย ดำเป็นดำล้วนเลยนะคะ แต่ถ้าถ่ายรูปออกมาเขาจะออกดูเทานิดนึง เพราะว่า เออเวลาเรากดแล้วพอถ่ายปุ๊บแสงมันจะเข้ามาเลยทำให้ดำกลายเป็นเทานะคะ แต่สีงานจริงก็จะเป็นดำเข้มแบบนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าพอสีดำอะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้องมันก็จะปรับให้มันจะดูเป็นเทา ซึ่งจริงๆมันคือสีดำนะคะ คืองานสีดำล้วนเลย แต่พอมีสีสันด้านล่างเข้ามานะคะ ก็จะทำให้งานเสื้อดูเด่นมากขึ้นเลย เพราะว่าสีสีตรงนี้ค่ะ ตรงชายเสื้อเนี่ยมันเด่นมากเลย สีสวยมากนะคะสำหรับสีจริงนะคะ ส่วนสีแดงนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเรียบหรูเลย สีแดงเห็นปุ๊บนึกถึงลิเวอร์พูลเลย เป็นแดงไม่ใช่แดงสดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นแดงเลือดนก แดงเลือดนกนั่นเองนะคะ สีสวยๆแบบนี้ ใครอยากได้ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ต่อมาเป็นงานด้านหลังนะคะสำหรับโทนสีแดง ก็จะมีชื่อธนาคารนะคะ เด่นๆเลย เรียกว่าเป็นชื่อทีมแล้วกันค่ะ เป็นชื่อทีมเด่นๆตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือกีฬาของ Table Tennis นะคะ สามารถใส่ได้ค่ะ เราใส่ได้ไม่อั้นอยู่แล้วสำหรับงานเรื่องดีไซน์เรื่องการออกแบบนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถสั่งได้ รวมไปถึงงานไซส์เสื้อด้วยค่ะ ไซส์เสื้ออยากได้ไซส์ไหนนะคะ ที่ใส่กับพอดีตัวเราเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้เช่นกัน ให้ดูภาพเต็มนะคะ ให้ดูภาพเต็มนี้เลย สำหรับงานภาพเต็มนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับงานด้านหลังของสีดำก็สวยมากเลยเพราะว่าพอเป็นดำแดงอะค่ะตัดกับสีขาวเขาลงตัวอยู่แล้วแล้วก็เห็นเป็นข้อความเด่นๆเลยก็จะตัดกับสีเสื้อมากนะคะรวมไปถึงที่เป็นลวดลายด้านล่างนะคะที่บอกว่าเป็นงานเล่นสีสันที่ใช้เสื้อของตัวสีดำนะคะพอมีสีสีเข้ามาก็สวยมากเลยค่ะอยู่ที่ความชอบลูกค้านะคะชอบแบบไหนก็ทักมาคุยกันได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะหรือแอดไลน์มาคุยกันที่ แอท พูสปอร์ต ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปจัดส่งก่อนนะคะสวัสดีค่ะ